สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่จบรู้แล้วทำไมพูด เปิดเหตุผลแท้จริง ดิว อริสรา ออกมาชี้เบาะแส หลังหอบครอบครัวลาไทย เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เป็นประเด็นที่หลายคนนั้นให้ความสนใจ หลังจากที่ดิว อริสรานั้นได้ออกมาโพสต์เดือดถึง 4 พี่น้องบอใบไม้ ที่มีเนื้อหา โดยมีการโพสต์ให้ทุกคนเห็นกัน และต่อมานั้นก็มีรายงานว่า Instagram และ Facebook ของบุคคลที่คาดว่าน่าจะถูกดิว อริสราพาดพิงนั้น ได้มีการปิดหรือระงับการใช้งานไปแล้ว ขณะที่เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2566 ในรายการข่าวใหญ่ ได้มีการรายงานประเด็นข่าวดังกล่าว โดยได้ระบุว่า จากกระแสข่าวของเรื่องงานแต่งงานของพี่น้องบอใบไม้ จากตอนแรกที่จะแต่งกันวันที่ 22 มกราคม ได้มีการเลื่อนออกไปแล้ว และต้องดูว่าเป็นใคร จากข่าวที่บอกนั้นว่าเป็นบอใบไม้ ตอนนี้ก็มีคนพุ่งเป้ากันไปแล้ว ว่าเคยเป็นคนสนิทของดิว ซึ่งพี่น้องสองคนนี้ก็มีชื่อบอใบไม้ทั้งหมด และน้องของคนนี้ก็เพิ่งจะมั่นไป และกำลังจะแต่งงาน แต่ล่าสุดนั้นก็ได้เลื่อนออกไปแล้ว ทั้งนี้ทางด้านเพจ Facebook ข่าวบันเทิงดัง ได้มีการสอบถามไปยังคนสนิทใกล้ชิดของดิว อริสรา เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว โดยได้ระบุว่า คิดว่าหลายคนคงรู้แล้วว่าคนที่ดิวพาดพิงนั้นคือใคร และคาดว่ายังมีข้อมูลอีกเยอะที่รู้ และอีกหลายเรื่องที่ยังพูดไม่หมด ซึ่งคร่าวๆว่าครอบครัวนี้เปิดกิจการหนึ่งบังหน้า เพื่อเป็นการฟอกเงินโดยเฉพาะ ส่วนสาเหตุที่ออกมาพูดน่าจะเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายนั้น อวดอ้างว่ารู้จักตำรวจ และอวดอ้างว่าเป็นแบ็คให้กับผู้มีอิทธิพล และ support เรื่องต่างๆ ทั้งๆที่เรื่องจริงนั้นเป็นแค่คำกล่าวอ้าง และชอบเบ่งเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไรก็คงต้องจับตากันดูต่อไปครับ ส่วนทางด้านสาวดิวนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาโพสต์แฉเรื่องสุดแซ่บผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเอง โดยสาวดิวนั้นได้มีการโพสต์คลิปส่งตรงจากไต้หวันบ้านของสามี ซึ่งเป็นคลิปของบุตรชายสุดที่รัก ที่กำลังนอนคุยอ้อแออยู่กับคุณแม่ และนอกจากนี้ยังมีคลิปที่เจ้าตัวนั้นกำลังอุ้มลูกเตรียมพาออกไปข้างนอก คลิปนั่งรถกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง และก็ยังมีคลิปที่สามีสุดที่รักอย่างเซบาสเตียนกำลังอุ้มลูกชายตัวน้อย นั่งรถ เผยให้เห็นมุมอันอบอุ่นของสามีอีกด้วย เรียกว่าหลังจากที่มีการโพสต์แฉเรื่องสุดแซ่บไปแล้ว ดิว อริสรา คุณแม่สาวสวยนั้นก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ และดูมีความสุขกับครอบครัวในต่างประเทศ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ